พักบริสสกายดอยนี่บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างล่างนี่มีเต็นท์เห็นไหม หลายๆหลัง เดี๋ยวพาไปดูห้องพักข้างในไปนี่ห้องพักของเรา ข้างในก็มีแอร์นี่เป็นที่พักที่มีแอร์ด้วยนะมี ผ้าเช็ดตัวให้นี่ดีแล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำสะอาดนะกว้างด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นี่ พระอาทิตย์กำลังตกเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ด้วย บรรยากาศดีมากกินหมูกระทะนี่ อร่อยไหมดาว
แค่กลิ่นก็ฟินแล้ว หอม
เดี๋ยวพาไปดูข้างในอันนี้เห็นไหมเป็นมีเตียง ห้องน้ำส่วนตัวนะเต็นท์เป็นห้องน้ำส่วนตัว นี่ครับบรรยากาศดีมาก ใครสนใจแนะนำเลยนะ สวัสดียามเช้า หลับสบายไหมเมื่อคืน
สบายมากหนาว
<laughs> โคตรหนาวเลยคือมันหนาวขึ้นเรื่อยๆนะตอนกินหมูกระทะยังไม่หนาวเท่าไหร่แต่พอนั่งมาเรื่อยๆโอ้โหมันหนาวขึ้นเรื่อยๆแบบหนาวจนเย็นแบบเข้ากระดูกเลยตอนเช้าก็จะมีนี่ ข้าวต้มกับ
เอามัน
โอวัลตินนี่นะกินหน้าห้องพักแบบนี้เลยบรรยากาศดีนะเนี่ยตอนเช้าก็ยังหนาวน้ำไม่อาบนะอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โม้ไม่ น้ำไม่อาบแต่แต่งหน้า
หน้าสวยไว้ก่อน
ที่พักก็จะมีอยู่2แบบก็คือเป็นเต็นท์แล้วก็เป็นบ้านพักนี่บ้านพักก็เป็นแบบนี้นี่ ที่เรานอนเมื่อคืน ส่วนเต็นท์ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปดูที่พักรอบๆ ข้างล่างก็จะมีเต็นท์แบบนี้ในเต็นท์ก็เป็นประมาณนี้อันนี้เขายังไม่ได้จัดนะ เหมือนเขาเพิ่งเก็บไปแล้วเราเพิ่งมาเข้ามาถ่ายกลับแล้วเป็นอีกที่พักหนึ่งที่แบบน่ามามากเดี๋ยวเราจะกลับแล้วผมจะทิ้งเบอร์ที่พักไว้ให้นะใครสนใจอยากมาก็ลองมาได้โอเคแล้วเจอกันที่ไปบ๊ายบาย